มันมีควันอะไรออก เขาเรียกอะไร อ่ะ ได้ความรู้อีกหนึ่งอย่างแล้ว ควันจากเห็ด สวัสดีค่ะ วันนี้พามาบุกโรงเห็ดค่ะ มาดูว่าปัญหาของเห็ดหน้าหนาวเรายังมีอยู่หรือเปล่าค่ะ จากคลิปก่อนหน้านี้เราเจอปัญหาเห็ดแห้ง เห็ดฝ่อ เห็ดงอ เห็ดหยุดชะงักค่ะ นี่ค่ะ ออกสวยงามแล้ว นี่ค่ะ เราแก้ปัญหาเห็ดได้แล้วนะคะ นี่ เรนดี้แก้ปัญหาได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราไปดูช่องสารแหน่เห็ด แนะนำเลยค่ะ ไปดูช่องสารแหน่เห็ดนะคะ ปัญหาทุกอย่างของเห็ด อันนี้เห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ นี่เขาจะมีไอขึ้น สังเกต นี่ค่ะ ไอเห็ดคืออะไร นี่ค่ะ ออกปกติแล้วค่ะ แม้อากาศหนาว นี่ค่ะ หมดปัญหาเห็ดห่อ เห็ดแห้ง นี่ค่ะ หมดปัญหาเห็ดห่อ เห็ดแห้ง เห็ดหยุดชะงักหน้าหนาวนะคะ ให้ไปดูช่องสารแหน่เห็ดค่ะ เรนดี้ดูช่องสารแหน่เห็ดนะคะ ต้องยกความดีให้เขา เพราะเราเจอปัญหาแล้วเราไปดูช่องเขาแล้วเรามาแก้ มันใช้ได้ค่ะ ไปดูกันนะคะ อันนี้เห็ดออกแล้วดีตามปกติแล้ว สวยอีกต่างหาก อุ้ย ปกติลงเราไม่มีรูระบายอากาศนะ อันนี้มีแล้วจ้า ควัน มันมีควันอะไรออก เขาเรียกอะไร อ่ะ ได้ความรู้อีกหนึ่งอย่างแล้ว ควันจากเห็ด สวยมากเลยจ้า นี่ หลังจากเจอปัญหาเห็ด แล้วเราก็แก้ปัญหาได้แล้วงามแล้วจ้า นี่ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว สวยงามมาก